โธ่โธ่โธ่พี่ดอยเอ้ย เสียดายจริงๆทำไมไม่ให้ TeeMee ไปเป็น rank S ล่ะ ทำไมต้องให้ TeeMee เป็น rank A มันควรจะเป็น rank S ได้แล้วฮัลโหลพี่ดอย โธ่โธ่โธ่ มา ไหนๆมันก็อยู่ rank A แล้วผมจะปั้นให้เป็น rank S ให้ดู ไหนจะมาดูที่ว่าจะแหกตำราได้ไหม ถามว่าผมจะออกของอะไรผมจะออกของเป็นเวทครับใช่แล้วครับผมจะออกของเป็นเวทผมจะไม่ออกกายภาพเอ้ยผมจะไม่ออก ออกถึกเพราะว่าอีกฝั่งก็ ก็นะมีแต่ตัวบางๆยกเว้นตัวโล่ที่มันไม่บาง อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เยอะว่ะ <laughs> เยอะแท้เยอะแท้เยอะแท้ ก็อยากช่วยนะแต่คือไม่ไหวอ่ะ โอ้โหมาปุ๊บเลย โอ้โห มากระจุยกระจาย อุ้ย แม่นว่ะ เซียนเซียนเซียน เซียนจริงเซียนจริง อย่านะเว้ย Goodbye my friend โหแต่ทีมเราแจกไป3เลยเนี่ย มันมาออกันน่ะโหเสียดายแย่ มีใครตายมั่งขอดูแป๊บแวนโออเลนแล้วก็ทีมไม่ใช่ TeeMee สิ แวนอเลน2แวน1โอ้ยเยอะไปนะ ว้า มังกรเล็กก็โดนไปแล้ว มันเอาของสายฟ้ามาเหรอ ไม่เห็นมีสายฟ้าเลยนี่ทำไมมันโดนแชร์ damage วะ แล้วกำลังไป แวน ใจเย็นก่อนนะโอ้ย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  ไปช่วยแวนดีกว่า อีกฝั่งหายไปไหนวะ โหเชี่ยยับเลยนี่ว่า โอ้ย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  โอ้ยเยอะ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 จริงเยอะจริง ซีดเลยอะ เฮ้ยเออเฮ้ยมันมาด้วยกันหรือเปล่าวะ จริงจริงจริงแม่งตึงเลยทีเดียว ตึงจริงตึงจริง เชี่ยมัน โคตรตึง ตึงจริงจริง มันมาด้วยกันแน่เลยเนี่ยตัวเนี่ย เชี่ยแมตช์นี้โคตรตึง เล่นแพ้ไม่ได้เลยเนี่ย เออ ไอ้แรดเอ้ย เปิบเปิบเรียบร้อยแตกหนึ่งโอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันคิดว่ามันมาทั้งมันมาด้วยกันแล้ว โอ้เจออย่างนี้ก็เล่นไม่ได้ดิ โอ้ เล่นยากอะเนี่ย เจอทีมตึง เสียป้อมอีก ที่เจอทีมตึงอย่างเงี้ยใครจะไปเล่นได้วะ โอ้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  ต้องไปข้างบนอีกหนอ ปล่อยให้ตายเถอะ ไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เกือบเกือบเกือบโอ้ยไม่เกือบไม่เกือบ อย่างเจ็บ เดี๋ยวแวนอะไรเนี่ย โอเคอย่างนั้นก็เคลียร์ คือตอนเนี้ยคือมันตึงมากเพราะมันอีกฝั่งมันมาด้วยกันอะดูจากสภาพแล้วอะ แบบโอ้โหเข้าอย่างดีอะไรดีหมดแล้วทีมเราคือไม่ได้มาด้วยกันไง คือแต่ละคนน่าจะมาโซโล่กันอะ ไปดีกว่า ตอนแรกจะเอาของเอาออกไปเถอะ แพ้ก็ช่างมัน ไม่ได้อะไรมากอยู่แล้ว ไหนก็จะตกแล้ว ช่วงนี้พอรีแรงปุ๊บช่วงนี้เจอแต่ทีมตึงๆ เคลียร์ไปเถอะ โอเค ยังไงก็เอามังกรไม่ได้อย่าเลย เอามังกรไม่ได้หรอก บ๊ายบาย <laughs> มันมาเป็นนกต่อให้ มันเยอะอะ มันเยอะอะมันทำอะไรไม่ได้อะเจอทีมตึงอย่างเงี้ย โอ้ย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  แจกกันยับเลยทีเดียว ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้วะไม่ได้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  ป้อมแตกจ้า เอาจริงนะถึงออกกันกายภาพก็ช่วยอะไรไม่ได้อะ ตึงจริงอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ชนะได้วะ อีกฝั่งก็ตึงเกิน สวย สวย อย่างนั้นก็ชุบเพื่อนได้เว้ย ชุบทันชุบทัน เกมยังเกมตึงก็เถอะ เงินนำไปโอ้5,000ตึงตึงโคตร เจอเกมตึงไปแม่งต้องตั้งใจเล่นเลยอะ เฮ้ยแวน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  โอ้ยยุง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 ไม่ใช่ยุงแล้ว โอ้ย ยุงก่อหัวไอ้ก่อหูโคตรรำคาญเลย ตึงจริงตึงตึงตึงจริงตึงนิ่งตึงตึงแต่ดิ้งตึงนิ่งอะไรนะ อะไรอะติ๊ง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 อะไรอะติ๊งติ๊งอะไรสักอย่างของอินเดีย อ๋อติ๊ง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 ตังนั่งนั่งนั่งเหรอมานั้นมั้ง โอ้โห สีเดี๋ยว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 เอเลนออกดูดเลือด โทษนะมึงตีโดนเหรอแล้วดูดเลือดเนี่ยเยอะเหรอ ไอ้เหี้ยมันยากมากเลยนะกับการตัดเลือดเนี่ย สวย อย่างไรก็ได้มังกรเล็กแล้ววะ ไปนอนไป ใช่นอนไป นอนสบายไปเกมโอเคค่อยตามได้หน่อยตอนนี้ เจอทีมอย่างตึง โอเคเราตายไม่เป็นไร ไปแล้วบ๊ายบายเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคลิงได้บัฟ ถอยเถอะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป สวย สวย เราล้าง สวย นี่แหละทีมคุณภาพ ไปแล้วเฮียกูจะอยู่ทำไมอ่ะ ทีมอย่างตึงเลยตอนนี้ ทีมตึงเราก็ต้องเจอโซโล่ตึงๆล่ะครับ เป็นไงล่ะ โอเค ตอนนี้เราได้รัวๆแล้ว ไหนขอดูเงินหน่อยสิ สี่อู้เรานำแล้วอู้อย่างแจ๋ว 42,000 กับ 39,000 <laughs> เงินนำตั้ง 5,000 สุดยอด ฮึบโอเคเอ้ยนิดเดียว โอ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเอง ถอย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  มานี่มานี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะเอาที่สบายใจเลย โอเคไปแล้ว โอเค ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง สวย ตีป้อมเลย แจ๋วเจอตัวโลดตึงๆอะครับ <laughs> เจอตัวโลดตึงๆเยี่ยมกระหม่อมเยี่ยมกระหม่อมเหรอยำกระหม่อมเหรอยำกระหม่อมเหรอ ยำกระหม่อม เป็นไงเจอทีมตึงๆไหมอะเอาแด้ทีมตึงๆกับตัวโลดตึงๆอะเอาอันไหนกว่า <laughs> เฮ้ยต้นเกมแม่งเล่นโคตรยากเลย <laughs> โอเคจีเจอทีมคุณภาพเฉยเลย <laughs> แหม แหมคอมมานเดอร์วีแม่งอย่างกับโกกับแพทไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่ประกบแวนเป็นไง โอ้โห นี่ดูดิแบกแวน โอ้โห แล้วดู โอ้ สกอร์ยังสวย โอเคครับ